สวัสดีค่ะ ดิฉันนางนิตยาไตรศรี นักศึกษาปริญญาโทสาขาการบริหารการศึกษา รุ่นที่ ยี่สิบเจ็ด หมู่หนึ่ง มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันจะมาสัมภาษณ์ผู้บริหารโรงเรียนบ้านตั้งใจ นายเอกนรินทร์หาดี เกี่ยวกับการบริหารงาน การประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา ประสบการณ์ของท่านนะคะ ท่านเป็นคณะ อนุกรรมการ ติดตามตรวจสอบประเมินผลและนิเทศการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสองค่ะ และท่านเป็นผู้ทรงคุณวุฒิ ด้านการประกันคุณภาพภายใน ระดับเครือข่ายโรงเรียนชุมพลบุรีสาม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสองค่ะ ในการบริหารงานของท่านนะคะ จากที่ท่านได้เข้ามาบริหาร โรงเรียนบ้านตั้งใจนะคะทำให้โรงเรียนบ้านตั้งใจมีผลคะแนน โอ เน็ต เอ็น ที สูงกว่าระดับชาติทุกกลุ่มสาระ หลายปีซ้อนนะคะ ซึ่งในปีที่แล้วนะคะ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ คะแนน โอ เน็ต ของโรงเรียนบ้านตั้งใจนะคะ อยู่ในลำดับที่ ยี่สิบเก้า ของเขตพื้นที่การศึกษาสุรินทร์เขตสองนะคะ ซึ่งมีทั้งหมด สองร้อยสิบแปด โรงเรียนนะคะ ส่วน เอ็น ที นะคะ อยู่ในลำดับที่ หกสิบแปด นะคะ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสุรินทร์เขตสองนะคะ จากเมื่อก่อนนะคะ โรงเรียนบ้านตั้งใจนะคะ เป็น สิบ กลุ่มต่ำนะคะ ที่มีคะแนน โอ เน็ต ต่ำกว่าระดับชาตินะคะ สิบ กลุ่มต่ำจาก สองร้อยสิบแปด โรงเรียนค่ะ ซึ่งท่านได้เข้ามาบริหารงานทำให้โรงเรียนของเราได้พัฒนาขึ้นนะคะ ถึงแม้ว่าครูจะไม่ครบชั้นนะคะ แต่คะแนน โอ เน็ต เอ็น ที นะคะ จะอยู่ในลำดับที่หนึ่งถึงที่สามของเครือข่ายชุมพลบุรีสามนะคะ ค่ะ ไปฟังความคิดเห็นของท่านเกี่ยวกับ การบริหารงาน การประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาได้เลยค่ะ เชิญค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผอ.เอกนรินทร์ค่ะ วันนี้นะคะหนูจะมาสัมภาษณ์ท่านผอ.เกี่ยวกับกระบวนการบริหารงานเกี่ยวกับการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาค่ะ ว่าท่านมีกระบวนการที่จะพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาอย่างไรที่จะทำให้เป็นที่ยอมรับของชุมชนและก็สังคมค่ะ
ขอบคุณคุณครูนิตยานะครับที่ได้ไปพัฒนาตนเอง เพื่อสร้างความก้าวหน้าทางด้านวิชาการให้กับสถานศึกษาต่อตนเองและก็ ลูกๆนักเรียนนะครับ จากคำถามที่ถามมาเมื่อกี้นี่ก็ เป็นคำถามที่ ทันสมัยมากนะครับในในยุคปัจจุบันนะครับเพราะว่าการพัฒนาองค์กรต่างๆนั้น ก็ต้องเริ่มต้นที่ บุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดการศึกษาหรือเรียกว่า stakeholder นะครับ ลำพังผู้บริหารทำคนเดียวก็ไม่สำเร็จ ครูทำดีขนาดไหนก็ไม่สำเร็จ นักเรียนคงจะเก่งไม่ได้ถ้าครูครูไม่เก่งผู้บริหารก็ บริหารไม่เป็นโรงเรียนนั้นก็ไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นการจัดคุณภาพการศึกษาหรือที่เรียกว่าการ ตามระบบประกันคุณภาพภายในเนาะ ของที่ประกาศใช้ล่าสุดวันที่หกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดเนาะ
ค่ะ
มันเป็นมาตรฐานที่กระชับ เข้าใจง่ายเน้นการปฏิบัติจริงของ ผู้เรียนของครูและการบริหารจัดการกระบวนการที่ถามมาเมื่อกี้
ค่ะค่ะ
ครับองค์กรจะเดินทางไปสู่เป้าหมายสำเร็จได้ ก็ต้องอาศัยความร่วมมือหลายภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นชุมชน คณะกรรมการสถานศึกษาหรือผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องอื่นๆที่จะมาผลักดันสิ่งเหล่านี้ให้สถานศึกษาเจริญก้าวหน้าได้
ค่ะ
ระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาถ้าพูดกันจริงๆแล้วมันก็ทำไป เป็นมาตรฐานพร้อมๆกับการการบริหารจัดการของโรงเรียนนั่นแหละ แต่เพียงแต่ว่าเขามาแยกแยะว่าเรา มีกระบวนการอย่างไงที่จะให้สังคมมองเห็นว่าเออโรงเรียนนี้มีระบบประกันคุณภาพภายในเป็นที่ยอมรับของสังคมชุมชน นะครับเป้าหมายหลักก็คือเออทำได้มาตรฐาน นะครับทำได้มาตรฐานคำว่ามาตรฐานก็คือมาตรฐาน จริงๆ กระบวนการมันก็มีหลายรูปแบบนะครับ ที่จะดำเนินการแต่ที่สำคัญที่สุดนะครับที่จะเอาไปประยุกต์ใช้ มันก็หนีไม่พ้นระบบ พี ดี ซี เอ นั่นนะครับในกระบวนการต่างๆไม่ว่าจะเริ่มต้นที่การวางแผนลงมือปฏิบัติตรวจสอบแล้วก็
ค่ะค่ะ
feedback ย้อนกลับเข้ามาทบทวนใหม่จะทำอยู่อย่างนี้ทุกกระบวนการขั้นตอนนะครับ และที่จะทำให้สำเร็จได้จริงๆนั้นมันก็ควรจะเริ่มต้นที่ การวิเคราะห์ นะครับวิเคราะห์ข้อมูลของสถานศึกษาเบื้องต้นก่อน เพราะว่าแต่ละองค์กรแต่ละสถานศึกษานั้นมันมีบริบทและสถานที่ที่ไม่เหมือนกันที่แตกต่างกันออกไป ครับ เพราะฉะนั้นผู้บริหาร จึงจำเป็นจะต้องมีการวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆหาจุดเด่นจุดด้อย หาโอกาสหาความ ปัญหาและอุปสรรค นะครับพอได้ส่วนนี้แล้วเราก็ โอกาสดีๆเราก็หาเข้ามาพัฒนานะครับ ในส่วนที่มันเป็น มาตรฐานที่ดีๆของโรงเรียนเราก็คงสภาพไว้ในส่วนที่มันเป็นจุดด้อยนั่นแหละคือจุดที่เราจะมาแก้ไขปัญหาร่วมกันของทุกภาคส่วน นะครับทีนี้การแก้ไขปัญหานั้น ต้องเกิดจากความร่วมมือของคณะครูในโรงเรียนชุมชนนักเรียน นะครับมาทำความเข้าใจกันถ้าไม่เข้าใจในส่วนเหล่านี้แล้ว มันก็ไปกันไม่ได้ เพราะฉะนั้นต้องให้ความสำคัญในเรื่องของการทำความเข้าใจ ของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วน เป้าหมายหลักด้านคุณภาพเนาะมันก็มีอยู่แค่สามด้านเท่านั้นเองสำหรับโรงเรียนใน ระดับโรงเรียนเรา ครับก็คุณภาพด้านการบริหารจัดการเนาะ คุณภาพด้าน ผู้เรียนและก็คุณภาพด้านครูนะครับสามส่วนนี้ ที่ เราจะขับเคลื่อนกันไปในองค์กรสถานศึกษา กระบวนการ ที่จะดำเนินการตรงนี้ให้สำเร็จได้ มันก็จะมีอยู่ห้าขั้นตอนนะเนาะตามที่ ได้เรียนมานั่นแหละก็ไปตามนั้นแหละครับห้าขั้นตอน แต่ขั้นตอนที่สำคัญที่สุดนะครับเท่าที่สังเกตนะครับสำหรับโรงเรียนประถมศึกษาโรงเรียนขนาดเล็กเรา ในเรื่องการทำความเข้าใจ ให้กับคณะครูให้กับบุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดการศึกษาได้เข้าใจได้ตระหนักถึงสิ่งเหล่านี้ ว่าคุณภาพเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้ มันต้องมีความร่วมมือทุกภาคส่วน จริงๆ ครับ ทีนี้ การที่จะทำให้สำเร็จได้นั้น ในเมื่อเราได้ ศึกษาข้อมูลบริบทสภาพ แวดล้อมภายในสถานศึกษาโดยการ เขาเรียกอะไรสวัสด ภาษาสมัยใหม่สวัสดสวัสดนะครับ ได้ข้อมูลมาเรียบร้อยแล้วเราก็มากำหนดทิศทางนะครับ กำหนดแผนปฏิบัติงานร่วมกัน ว่าเราจะเริ่มยังไงไปยังไงนะครับโดยเฉพาะการประกันคุณภาพภายในนี้ เรา ทุกภาคส่วน มีความเข้าใจตรงกันแล้วเราก็เริ่มดำเนินการเลยนะครับโดยการวางแผน วางแผนเราจัดทำแผนขึ้นมา เราจัดทำแผนก็ปฏิบัติตามแผนในขณะที่เราปฏิบัติตามแผนนั้นเราก็มีการ ตรวจสอบ นะครับ ตรวจสอบแล้วก็ประเมินผลว่า ไปตามเป้าหมายที่เราตั้งไว้หรือไม่ ถ้ายังไปไม่ได้อีก เราก็ ถอยกลับมาทบทวนใหม่นะครับตามระบบ พี ดี ซี เอ แล้วหาวิเคราะห์หา แนวทางดำเนินการที่จะทำให้ไปสำเร็จให้ได้ ในส่วนในส่วน พี พี ซี ตรงนี้ เท่าที่สังเกตดูโรงเรียนที่เขาประสบผลสำเร็จในด้าน การประกันคุณภาพภายในสถานศึกษานั้น ผู้บริหารคือหัวเรือใหญ่นะครับที่จะผลักดันสิ่งเหล่านี้ให้ประสบผลสำเร็จได้ ผู้บริหาร ที่สำคัญเนี่ยผู้บริหารต้องเดินนะครับเดินออกนิเทศติดตามกำกับดูแลอย่างสม่ำเสมอ ว่าการดำเนินงานของคณะครูเรา เป็นไปตามวัตถุประสงค์เป้าหมายหรือไม่ เครื่องมือที่ดีที่สุดก็คือการออกนิเทศนิเทศตามห้อง นะครับให้คำแนะนำแล้วก็ support ในเรื่องงบประมาณนะครับส่วนไหนที่ พอจะเติมเต็มได้นะครับ โดยเป้าหมายหลักก็คือคุณภาพของผู้เรียนคือหัวใจหลักนะครับ ให้สมกับเจตนารมณ์ของ การประกัน การประเมินคุณภาพภายนอก นะครับที่เขากำหนดไว้นะครับหัวใจสำคัญก็คือคุณภาพผู้เรียน ผู้เรียนจะ ประสบผลสำเร็จได้ก็เกิดจากครู ครูจะดำเนินการตามนั้นได้ก็เกิดจากการบริหารจัดการมันจะวนเวียนกันไปมาอย่างนี้ ถ้าทั้ง ครูและผู้บริหารและชุมชน มีความเข้าใจตรงกันที่จะสร้างคุณภาพตรงนี้ได้ ก็ จะดำเนินไปได้อย่าง สง่างามนะครับ ผลสำเร็จก็จะเกิดขึ้น ที่สำคัญที่สุดที่เป็นปัญหาหลักๆนะครับของการ ประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาที่ประสบบ่อยๆที่เห็นมากๆก็คือ โรงเรียนขนาดเล็กก็ขาดบุคลากรเนาะ พอขาดปุ๊บแล้วก็บุคลากรก็ไม่ค่อยต่อเนื่องบางทีคุณครูก็ย้ายบ้างคุณครูคนใหม่เข้ามาเราก็จำเป็นที่จะต้อง ให้ความรู้กับเขาในเรื่องที่เราวางแผนกันไว้ เพราะฉะนั้นกระบวนการบริหารจัดการทางด้าน ระบบประกันคุณภาพภายใน จึงทำไป ทุกวันที่มาบริหารโรงเรียนทำไปพร้อมๆกับคณะครู กับชุมชน ที่สำคัญก็คืออย่าให้ เกิดความ เข้าใจผิดกันระหว่างชุมชน ครู นะครับ ต้องสร้างความเข้าใจโดยผู้บริหารต้อง ทำความเข้าใจตรงนี้ให้มันตรงกันกับชุมชน กับโรงเรียนมีความเชื่อมั่นว่าเราจะขยับไปตามแผนเราได้เราต้องทำอย่างโน้นอย่างนี้ที่เราตกลงกันเบื้องต้น ก็ดำเนินการไปนะครับที่สำคัญคุณภาพผู้เรียน ก็ โรงเรียนบ้านตั้งใจนะครับเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ที่จะ ยกผลระดับตั้งเป้ายกผลระดับคุณภาพทางการศึกษาของโอเน็ตเนาะที่เป็นมาตรฐานของชั้นประถมศึกษาปีที่หก ของปีที่แล้วเราก็ประสบผลสำเร็จนะครับสูงกว่าระดับประเทศ ทั้งสี่สาระและกว่ามากด้วย เป็นไปตามความคาดหวังของสังคมชุมชนคณะครูผู้บริหารสร้างความภาคภูมิใจ นะครับ ทางด้านวิชาการ
ค่ะ
ทางด้านบริบทอาคารสถานที่ก็ต้องทำควบคู่ไปด้วยนะครับ ถ้าโรงเรียน มีผลโอเน็ตสูงแต่ว่าสภาพอาคารสถานที่ชำรุดทรุดโทรมบริบทก็ไม่น่าดูน่าอยู่อย่างนี้มันก็ไปกันไม่ได้ต้องทำสิ่งเหล่านี้เป็นองค์ประกอบควบคู่กันไปด้วย เป็นที่ยอมรับของสังคมมองเข้ามาโรงเรียนก็น่าอยู่น่าดูน่าศึกษาพอมามองดูคุณภาพผู้เรียนก็ได้มาตรฐานสูงกว่าระดับประเทศ คะแนนโอเน็ตเนี้ย ผู้ปกครองก็เกิดความเชื่อมั่น ในครูในการบริหารจัดการแล้วก็ บุตรหลานมาเรียนก็มาเรียนอย่างมีความสุข ทุกคนก็มีความสุขสามารถร่วมทำงานร่วมกันไปได้นะครับ หลักการใหญ่ๆก็คือหนึ่ง นะครับหลักการดำเนินการ ทำความเข้าใจ ทุกภาคส่วน ถ้าทุกภาคส่วนไม่เข้าใจไปคนละทิศละทางมันก็ไม่มีแผนที่จะเกิดขึ้นได้
ค่ะ
พอทำความเข้าใจเสร็จแล้วก็มากำหนดแผนแผนกลยุทธ์ แผนพัฒนา องค์กรของเรา จากนั้น ก็ปฏิบัติไปตามแผนในขณะที่เราปฏิบัติไปตามแผนนั้นเราก็ต้องมีการตรวจสอบด้วย ฟันเฟืองตรงไหนมันผิดพลาดบกพร่องมาปรับมาแก้ นะครับคือการตรวจสอบจากนั้นเราก็ feedback มา ทบทวนดูว่าเราทำไปสำเร็จแค่ไหน ได้มากน้อยอย่างไรเป็นไปตามเป้าหมายหรือไม่ ครับตรงนี้แหละสำคัญที่สุดก็คือ พี ดี ซี เอ นั่นแหละ กระบวนการทุกอย่างที่กล่าวมาทั้งหมดก็อย่าลืมส่วนนี้ นะครับวางแผนปฏิบัติตรวจสอบแล้วก็ ทบทวนย้อนกลับ ครับทำอย่างนี้ไปทุกกระบวนการขั้นตอน นะครับ มันก็จะได้ ความคาดหวังที่ตั้งไว้ แต่เราก็ต้องตั้งสูงไว้หน่อยนะ จะได้เท่าไหร่ก็ อยู่ที่เราจะ ปรับปรุง พี ดี ซี เอ เอา แต่ที่แน่ๆ ถ้าทุกภาคส่วน เข้าใจตระหนักและก็ลงมือ ปฏิบัติและก็ร่วมมือร่วมใจกันจริงๆผมว่าความสำเร็จมันแค่เอื้อม ก็ ก็ไม่เป็นปัญหาอุปสรรคอะไรมากมายสำหรับระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา
ค่ะ
มีอะไรจะเพิ่มเติมอีกไหม
ค่ะก็ วันนี้ก็ต้องขอขอบขอบคุณนะคะ ท่านผอเอกนรินทร์เป็นอย่างสูงนะคะ ที่ท่านได้ให้ แนวคิดเกี่ยวกับกระบวนการบริหาร งานเกี่ยวกับการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษานะคะ ซึ่งหัวใจหลักสำคัญที่ท่านได้สรุปไว้ก็คือ สร้างความเข้าใจทุกภาคส่วนต้องสร้างความเข้าใจ และที่สำคัญก็ต้อง ปฏิบัติตามระบบ พี ดี ซี เอ สถานศึกษาจึงจะประสบผลสำเร็จเป็นที่ยอมรับแก่ชุมชนและสังคมต่อไปนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณค่ะ